สวัสดีจ้า กลับมาอีกครั้งหนึ่งในการรีวิวห้องพักวันนี้จะมารีวิวห้องปารีฮัทรีสอร์ทที่เกาะสีชัง อันนี้คือสภาพห้องนะฮะ ไม่มีทีวี เหมาะสำหรับคนมานอนโง่ๆนะฮะ อันนี้คือสภาพห้องข้างใน เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะฮะ อันนี้ห้อง BP1 ท่านมองไปก็เป็นวิวทะเลนะจ๊ะ มี สระส่วนตัวด้วย อันนี้เราก็ไปเสือกของห้องข้างๆได้นะฮะ อันนี้เราก็สามารถเห็น ของห้องข้างๆได้เช่นกัน เหมาะจริงกับการมานอนโง่ๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำต่อ อันนี้คือสภาพเตียงนอนระเริงรักของคืนนี้ เขามีอะไรให้มั่ง เราก็ลื้อๆกันก่อน อันนี้อะไรวะ แชมพู อันนี้คือ เห็นกันไหมเนาะ อันนี้ shower นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น อย่าคำอันนี้น่าเป็นสำลี แล้วก็มีหมวกอาบน้ำด้วย2อัน อันนี้ก็จะเป็นเมนู อาหารที่นี่มีอาหารเช้าตอนเย็นเป็นหมูกระทะ อาหารเช้าเริ่ม 8 โมง มาเสิร์ฟให้ถึงหน้าห้อง อันนี้คือสภาพห้องน้ำนะฮะ มี2ห้องให้ ก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะ เรามาดูในตู้เย็นดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็มีน้ำให้แบบปกติทั่วๆไป ทีนี้ที่พัก อยู่ค่อนข้างไกลจากตัว เมืองนะฮะ ตัวชุมชน ดังนั้น ถ้าใครจะซื้ออะไรมาก็ซื้อมาก่อนเลย ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับรีวิวครั้งนี้ ให้ดูมุมอีกครั้งหนึ่ง เหมาะสำหรับมาการนอนโง่ๆนะฮะ 1 วัน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการท่องเที่ยว สวัสดีจ้า